ฉันหงครารอบสิบปีทีมงานเรโทกับโปรจใกไนโรเทน2 0งพัเราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรจากไนโรเทนว่าจะฟาร์มหรือว่าจะกิววอล์เรารับประกันในความมันมานเกอดไปพร้อมกับการสร้างวิถีภาพกับประสบการณ์จะกลายเป็นรางวัลทกิจกรรมก็ไวชิลล์อย่าไโอกาสให้หายปลิวยจากกันที่โปรจากไนโรเทนไปลุยกับปิศาห์หิ้วมาสื่อโปรเจก วันกับเลโทโปรเจกต์ทีมอยากให้ทุกคนแฮฟฟันเลยมานำเสนอเซิร์ฟเวอร์เพอร์เฟกต์เริ่มทำกันมาเรื่องม,มันทรมาดาปัญหาเกิดมีพวกเราพัฒนาสะสมประสบการณ์แก้ไขและรวมกันฝ่าฟันขอบคุณยินดีที่ได้มู้จักกัน<ม><ม>นำแนวคิดที่ดีมาเติมเต็มท่อ5.0าุดูเบิร์กขะงเงินเอ็มพูดว่าเริ่มเดินเกมหาความต้องการใหม่ปฏิวัติว,ตวงการสร้างกิจกรรมใหญ่ไม่แค่หยุดเรียนรู้มันก็อยู่ที่มองเขาก็บอกว่า Le เลโทนี่แหละยูนิคอร์นยูนิฟอร์มปักอัดขลาดขึ้นสีแดงไม่คคิดยอมแพ้ถึงแม้ไม่มี แลงคงก้าวต่อไปมาถึงโปรเจกต์สามห้าดาวอาโอลบคำที่เหยียดยาม2016โัโเริ่มรับารรบาดเลทเริ่มประกาศเอาเพิ่มชีพากับกิ้วดังชั้นนำมากกว่าสี่กิลม่คิวกันทั้งวันไม่ต้องเสียเวลามารอนั่งช่องกันกิวอไม่คนมันดันกิจกรรมกิวอจนบป็นช่องพังยังคงไปต่อกับเดลาโชดาวสารต่อพาทูกับโปรเจกต์ห้าดาวพวกก็อยู่กันยาวตั้งแต่เช้ายันค่ำถึงโปรเจกต์ที่สี่กิวที่มียังรับคังได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านในทุกครับที่หวานหรือทุกคชมกล้อมรับ สิบปีทีมงานเรโทรกับโปรเจกต์ไมโรเทนสองพันยี่สิบแปดเราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ไมโรเทนหรว่าจะฟาร์มหรือว่าจะกิววอลเรารับประกันในความมันมันเกิดไปพร้อมกับการสร้างมิตภาพกับประสบการณ์จะกลายเป็นรางวัลกิจ,จกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายฟิวจาก,กันที่โปรเจกต์ไมโครเทนไปลุยกับิสาหิวเรโทรนูชัปเตอร์โปรเจกต์ห้าเรกับสเปลชโปรเจกต์ Project, เลนแงจับไปสนุกกับระบบที่ชีกอบสังสรรค์สง,สง ที่ติดตอ่อกันโดยไม่อไม่อิดาออดทัาถิงกันได้ทุกเพศทุกคนเราพร้อมจะชนทุกจุดออดโปรเจก t ์ Project ที่หกตือฟารินสังทบกันมาเป็นนาซีทีมงานจังแม่เลยโทรทุกคนเราพร้อมจะลุยทุกนาทีมีกิจ,จกรรมแข่งขันทั้งปีร่วมกันมาสร้างสีสันทุกยิวความที่จะมันประทันความเหยียดได้อาทรัรรถจัดเต็มทุกฟิลโปรเจกต์ที่เจ็ดโกลอินตำนานไพรเวรทยุคโควิดที่เสร็จกิจซึ่งสมจริงแต่ชะตาไม่ยอมจะโดนขีดนำพาให้เราจากชนที่สมสานคนเล่นจะสุดแห่งวง ที่ปรรมของพร้อมจะ all in พากันฟาร์มเงินฟาร์มมันใหญ่จนเกลจะอยู่ทุกวันเราออกมาฟาร์มกันพร้อมกับความสนุกจะลิมจะหลอนครบรอบสิบปีทีมงานเรโทรกับโปรจากไนโรเทนสองเป็นยี่สิบแทนเราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรจากไนโรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะกิววอร์เรารับประกันได้ความมันมาเกิดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จนกลายเป็นรางวัลทีกิจกรรมก็ไหวชิลจะปล่อยโอกาสให้หายปิี่จากการที่โปรจากไนโรเทนเป็นลุยกับปิศาหายิวโอ้พวกอย่างของพั ธนาและถ้าใครอยากมานให้มึงนัดกันมาผลงานให้มึงทำสนาเปิดมาสักราแต่ะมากราจะเป็ยี่ห้าพระกูลาสุดบอกคนรตึงดึงดันไมาต้องการหยุดหย่อนพวกกูเดินทาบให้สดตรงฝันปักหมุดลงปากไม่มีทางหลุดออกก็แห่งกันอยู่ว่ากูมาจริงลุยไปในโปรเจกต์ที่เก้าในคือมาเรยนยุคปัจจุบันพวกกูพาบินกับความสมดุลของรสชาติให้คุณมาชิมโปรเจกต์ที่สิบเก้าคือทาเรนที่เป็นตำนานของสงครามให้คุณมาชิมของมันที่สุดไม่สามารถหยุดราคาจริงผู้จองกระชนเล็กกระสุดจนเป็นอาจินดูเรีนโปรเจกต์ที่สิบเอ็ดยุ่ใส่ฟาร์มาานกกกรรรโปเเเซสสสงิะพพพัััดหล์ วัดกันที่ของอยากสนุกก็พร้อมสนองฟาดฟันกันยับทั้งพวกทั้งองร้อนแรงทอกชิดบิชกูด้อนแคร์เครื่องร้อนในสายก็พร้อมแซงเต็มระบบฟิลัยกับซอฟแวร์ทีมงานก็พร้อมจะดูแลไม่ให้ดูขาดไม่อาจจะดูแคลนโนวัน no one, ไม่มีใครจะมาแทนเดินหน้ากูซาทุกอย่างไปตามแผนบิช Thank you. เฉลิมฉลองเขารอบสิบปีทีมงานเรทโทรกับโปรเจกต์ไนโรเทนสองพันยี่สิบแปดเราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ไนโรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะกิววอลเรารับประกันในความมันมาเกิดไปพร้อมกับการสร้างวิจารภาพกับประสบการณ์จะกลายเป็นรางวัลทกิจกรรมก็ไหวชิลยังใบโอกาสให้หายผิวจากกันที่โปรเจกต์ไนโรเทนไปลุยกับปสหายอยู่มาสื่อโปรเจกต์วันกับเรทโทโปรเจก อยากให้ทุกคนแฮฟฟันเลยมานำเสนอเซิร์ฟเวอร์เพอร์เฟกต์ดีเริ่มทำกันมาเรื่องมันธรรมาดาปัญหาเกิดมีพวกเราพัฒนาสะสมประสบการณ์แก้ไขและรวมกันฝ่าฟัน,นขอบคุณยินดีที่ได้รู้จักกันนำแนวคิดที่ดีมาเติมเต็มทอห้าจุดศูนย์บเบิร์ข้างเงินเอ็มพูดว่าเริ่มเดินเกมหาความต้องการใหม่ปฏวิวัติวงการสร้างกิจกรรมใหญ่ไม่แค่หยุดเรียนรู้มันก็อยู่ที่มองเขาก็บอกว่าเลโทนี่แหละยูนิคอร์นยูนิฟอร์มปักอัดขึ้นสีแดงไม่คิดยอมแพ้ถึงแม้ไม่มีแรงยังก้าวต่อไปมาถึงโปรเจหาามดวลคที่ ยามสองพันสิบหก ิวดังชั้นนำมากกว่าสี่สิลไวม่คิวกันทั้งวันไม่ต้องเสียเวลามาร้อนั่งช่องกันกิววไม่คนมันดันกิจกรรมกิววจนบ้านช่องพังยังคงไปต่อกับเดอะลาโชว์ดาวสารต่อพาทูกับโปรเจกต์ฮามดาวก็อยู่กันยาวตั้งแต่เช้ายันค่ำถึงโปรเจกต์ที่สี่คิวที่มียังคับข้่งได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านในทุกครับที่กว่าหรือคลมทุกคำที่ชมต้นก็ล้อมรับทราบโอเคเหลือฉลองครบรอบสิบปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทนสองพันยี่สิบรวมเราพร้อมจะลุยก ที่ปวดใหไม่โรเทนไม่ว่าจะฟัมหรือว่าจะกิลวอร์เรารับประกันในความมันมานเกิดไปพร้อมกับการสร้างวิตภาพกับประสบการณ์จะกลายเป็นรางวันดีกิจ,จกรรมก็ไหวชิวจะ่ป่อยโอกาสให้หายฟิวจากกันที่ปวดใหไม่โรเทนไปลุยกับปสิสาหิวเรทอจะลนยเชัปเตอร์โปรเจกต์5เร a โวคัสเปาเช็คโปรเจกต์เล่นงาจัดไปสนุกกับระบบที่ชีกขอบสร้างสรรค์ ที่ติดต่อก็จะิป็นไม่ดีไม่อิดออดเขาถึงกันได้ทุกเพศทุกคนเราพร้อมจะชนทุกจุดอ่อนโปรเจกต์ที่โฮปจะฟาลินสัมทับกันมาเป็นนาซีทีมงานจัใหม่เลยโทรทุกคนเราพร้อมจะลุยทุกนาทีมีกิจกรรมแข่งขันทั้งปีร่วมกันมาสร้างสีสันทุกคิวร้อมที่จะมันประทันความเดียดได้อัดพรอนจัดเต็มทุกฟิลโปรเจกต์ที่เจ็ด ต l ออินตำนานไพ่เวทยุคโควิดที่เศรษฐกิจสุ่มจริงแต่ชะตาไม่ยอมจะโดนคิดนำพาให้เราจากชนชั้สนสัมพันธ์คนเล่นยาสุดแห่งวงการทุกช่วงเวลาที่เราผ่านมาได้มันทำให้ใจเราทนทนเข้าสู่ยุคบุกเบิกของสายฟาร์มโปรเจกต์ทอรินหลากหลายอาชีพระทำของพร้อมจะ all in พากันฟาร์มเงินฟาร์มมันแยจ่จนเกลียจะอยู่ทุกวันเราออกมาฟาร์มกันพร้อมกับความสนุกเฉลิมฉลองครบรอบสิบปีทีมงานเรโทรกับโปรเจกต์ใหม่โรเทนสองพันยี่สิบแปดเราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่ โรเทว่าจะฟาร์มหรือว่าจะคิวฟอสเรารับประกันในความมันมาเกิดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จะกลายเป็นรางวัลทีกิจกรรมก็ไหวชิวจะค่อยโอกาสให้หายเปวจากกันที่ปว่อยใจรเทนไปลลยกับพิศาห์หายอยู่อพวกยางของพัฒนาแล้วถ้าใครอยากมันให้มึงนัดกันมาผลงานให้มึงทำสะนาเปิดม่าสักราแต่มากะระสับปยีภาพระรานสุดปอกคตหนึ่งดึงดันม่ต้วยการหยุดยอนพวกกูเดินทางไปสดตรงฝันปากมุดลงปักไม่มีทางหลุดอองก็แห่งกันอยู่ว่ากูมาจริงลุยไปในปรเจกตจที่เก่าในคาริน จจุบันพวกกูพาบินกับความสมดุลของรสชาติให้คุณมาชิมโปรเจกต์ที่สิบก้าคือทาดินที่เป็นตำนานของสองข้างให้คุณมาชิมขอเป็นที่สุดไม่สามารถหยุดและาจริงผู้จงก็ชนเล่กกระสุนจะเป็นอัญชินดูรินโปรเจกต์ที่สิบเอ็ดยุคใส่ฟาร์มผ่านการโปรเซสเงินสะพัดหลักซับโปรเกสทุกอย่างก้าวหน้าแบบวอลล์แบ็กก่อนดูโปรเจกต์ที่สิบสองเปิดรับเจนใหม่วัดกันที่ของอยากสนุกก็พร้อมสนองฟาดฟันกันยับทั้ง องเขารอบสิบปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทน2องพันีเราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนดูว่าจะฟาร์มดูว่าจะกิววอลเรารับประกันในความมันมันเืิดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จะกลายเป็นรางวัลกิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายเปลจากกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับปิศหหายอยู่มาสื่อโปรเจก วันกับเลโทโปรเจกต์ทีมอยากให้ทุกคนแฮฟันเลยมานำเสนอเซิร์ฟเวอร์เพอร์เฟกต์เริ่มทำกันมาเรื่องมันทรมาดาปัญหาเกิดมีพวกเราพัฒนาสะสมประสบการณ์แก้ไขและรวมกันฝ่าฟัน,ฟนขอบคุณยินดีที่ได้ร้จัก,กันนำแนวคิดที่ดีมาเติมเต็มทอห้าจุดศูนย์เบิร์กข้างเงินเอ็มพูดว่าเริ่มเดินเกมหาความต้องการใหม่ปฏวิวัติวงการสร้างกิจกรรมใหญ่ไม่แค่หยุดเรียนรู้มันก็อยู่ที่มองเขาก็บอกว่า o, เลโทนี่แหละยูนิคอร์ยูนิฟอร์มปักอัพขลาดขึ้นสีแดงไม่คิดยอมแพ้ถึงแม้ไไมมม่่ีแรงงตอาอปถึ สามห้าดาว R O ลบคำที่เหยียดหยาม2 0ง6โปเริ่มรับบาดเรโทรเริ่มประกาศเอาเพิ่มจีผ่ากับกิลวดังชั้นนำมากกว่าสี่กิลไม่คิวกันทั้งวันไม่ต้องเสียเวลามาลอนั่งช่องกันกิวอไม่คนมันดันกิจกรรมกิวอจนบ้านช่องพังยังคงไปต่อกับเดลาโชดาวสารต่อพาทูกับโปรเจกต์ห้ามดาวพวกกูอยู่กันยาวตั้งแต่เช้ายันค่ำถึงโปรเจกต์ที่สี่กิวที่มียังขับขังได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านในทุกครับที่หวานหรือคลมทุกคำที่ชม คนก็น้อมรับฟา okay. โอเคลอฉงเขารอบสิปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทนสองันยี่สิบแปเราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะกิววอลเรารับประกันในความมันมันเกิดไปพร้อมกับการสร้างวิตรภาพาากับประสบการณ์จะกลายเป็นรางวันดีนกิจ,จกรรมก็ไหวชิวอะปล่อย,ยโอกาสให้หายปวจาก,กันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับปิศาหหายกิวเรโทรจะนุเเตอร์โปรเจกต์เรโกับบเชฟโปรเจกต์เล่นงจัไปสนุกกับระบบท ที่ติดตอ่อกันโดยไม่ดีไม่อิจฉาอ่อนเขาถึงกันได้ทุกเพศทุกคนเราพร้อมจะชนทุกจุดอ่อนโปรเจกต์ Project ที่โฮปตัวฟารินสัมผัสกันมาเป็นยาซีทีมงานจัใแม่เลยโทรทุกคนเราพร้อมจะลุยทุกนาทีมีกิจ,จกรรมแข่งขัน,ขน,ขนทั้งปีร่วมกันมาสร้างสีสันทุกคิวความที่จะมันประชันความเหยียดได้อัลตร,รถจัดเต็มทุกฟิลโปรเจกต์ Project ที่เจ็ดกลอินตำนานไพเวทดจาโควิดที่เศรษฐ,ฐกิจสุ่มจริงแต่ชะตาไม่ย,ยอมจะโดนขีดนำพาให้เราจากชนที่สมสันคนเล่นจะสุดแห่งวงการทุกช่วงเวลาที่เราผ่านมาได้มันทำให้ใจเเเรราาาาาาาคนนผ่ขข้สสูยยยุกกิดองฟ์มหหลล ที่ประทําของผมจะ all in กันฟาร์มเงินฟาร์มมันแย่จังเกินจะอยู่ทุกวันเราออกมาฟาร์มกันพร้อมกับความสนุกจะเลิมจะลอนครบรอบสิบปีทีมงานเรโทรกับโปรเจกต์ใหม่โรเทนสองพันยี่สิบห้าเราพร้อมจะลุยกันอีกทีไม่ร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะกิวอเรารับประกันในความมันมาเกิดไปพร้อมกับการสร้างมิตภาพกับประสบการณ์จะกลายเป็นรางวัลกิจกิจกรรมก็ไหวชิลย่อยโอกาสให้หายปิวจากกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับปิษขายกิวอ่พวกยังของพัฒนาแล้วถ้าใครอยากมันให้มา ผลงานให้มึงทำศสนาเปิดเมือสักรารแต่จะมาก,กระกร,ากราสับป็นยี่ห้าพระคุรามสุดปอกคนรตึงดึนดันไม่ด้วยการหยุดยอนพวกกูเดินทางไปให้สุดตรงฝั่งปักมุดลงปากไม่มีทางหลุดออกก็แห่งกันอยู่ว่ากูมาจริงลุยไปในโปรเจกต์ที่ก้าเนี่ยคือมาวินยุคป,ปัจจุบันพวกกูพาบินกับความสมดุลของรถ ไม่วัดกันที่ของอยากสนุกก็พร้อมสนองฟาดฟันกันยับทั้งพวกทั้งองอนร้อนแรง ฉันหงครารอบสิบปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทน2 0งพัเราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนว่าจะฟาร์มหรือว่าจะกิววอลเรารับประกันในความมันมานเกอดไปพร้อมกับการสร้างวิจรภาพกับประสบการณ์จะกลายเป็นรางวัลทกิจกรรมก็ไวชิลยังไปโอกาสให้หายผิวจากการที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับไิสหายอยู่มาสื่อโปรเจก วันกับเลโธโปรเจกต์ทีมอยากให้ทุกคนแฮฟันเลยมานำเสนอเซิร์ฟเวอร์เพอร์เฟกต์เริ่มทำกันมาเรื่องมันทร,รมาดาปัญหาเกิดมีพวกเราพัฒนาสะสมประสบการณ์แก้ไขและรวมกันฝ่าฟันขอบคุณยินดีที่ได้ไม้จักกันนำแนวคิดที่ดีมาเติมเต็มทอห้าจุดศูนย์เบิร์กแคเงินเอ็มพวกเราเริ่มเดินเกมหาความต้องการใหม่ปฏิวัติว,ตวงการสร้างกิจกรรมใหญ่ไม่แค่หยุดเรียนรู้มันก็อยู่ที่มองคนก็บอกว่าเลโทนี่แหละยูนิคอร์ยูนิฟอร์มปักอัพขลากขึ้นสีแดงไม่เคยคิดยอมแพ้ถึงแม้ไม่มีแรงอ่างงตไปมถึ สามห้าดาว R O ลบคำที่เหยียดหยาม2 0ง6โปรเริ่มรับบาดเละทะเริ่มประกาศเอาเพิ่มจีผ่ากับกิ้วดังชั้นนำมากกว่าสี่กิลไมิ่คิวกันทั้งวันไม่ต้องเสียเวลามารอนั้งช่องกังกิวอไม่คนมันดันกิจกรรมกิววจนบ้านช่องพังยังคงไปต่อกับเดลาโชดาวสารต่อพาทูกับโปรเจกต์ห้ามดาวก,ก็อยู่กันยาวตั้งแต่เ,เช้ายันค่ำถึงโปรเจกต์ที่สี่กิวที่มียังขับขังได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านในทุกครับที่หวานหรือขมทุกคำที่ชมคนก ดานเรทโกับโปรเจกต์ไมโรเทนสองพันยี่สิบแปาเราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ไมโรเทนหรือว่าจะฟาร์มหรือว่าจะกิลวอล์เราับระกัศในความมันมันเกิดไปพร้อมกับการสร้างมิตภาพกับประสบการณ์จะกลายเป็นรางวัลดีกิจกรรมก็ไหวชิลย่อยโอกาสให้หายฟิวจากกันที่โปรเจกต์ไมโครเทนไปลุยกับปิสาหิวเรทโฮกจนูชัปเตอร์โปรเจกต์ห้าเรทโกสเปลเชโปรเจกต์เล่นง่ายจัไปสนุกกับระบบที่ชีกอบสังสรรค ที่ติดตอ่อกันด้วยไม่ฟรีไม่อิจฉาเข้าถึงกันได้ทุกเพศทุกคนเราพร้อมจะชนทุกจุดอ่อนโปรเจกต์ Project ที่โฮปตือฟาร์ลินสังทบกันมาเป็นยาซีทีมงานจัใแม่เลยโทรทุกคนเราพร้อมจะลุยทุกนาทีมีกิจกรรมแข่งขันทั้งปีร่วมกันมาสร้างสีสันทุกคิวความที่จะมันประชันความเถื่อนได้อาทนรถรจัดเต็มทุกฟิลโปรเจกต์ Project ที่เจ็ดรออินตำนานไพเร็ดยุคโควิดที่เศรษฐกิจซบซึมจริงแต่ชะตาไม่ยอมจะโดนขีดนำพาให้เราจากชนที่สมสานคนเล่นยอดสุดแห่งวงการทุกช่วงเวลาที่ ที่ไปทำของพร้อมจะ all in พากันฟาร์มเงินฟาร์มมันแย่จงเกลจะอยู่ทุกวันเราออกมาฟาร์มกันพร้อมกับความสนุกจะเลิมจะลอนครบรอบสิบปีทีมงานเรโทรกับโปรจากไนโรเทนสองเป็นยี่สิบแทนเราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรจากไนโรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะกิววอร์เรารับประกันด้ความมันมานเกิดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จะกลายเป็นรางวัลกิจกรรมก็ไวชิลจะปล่อยโอกาสให้หายเปลี่ยนจากการที่โปรจากไนโรเทนไปลุยกันเป็นสหายกิวอ่ะพวกอย่างของพั ทันนาแล้วถ้าใครอยากมารให้มึงนัดกันมาผลงานให้มึงทำสนาเปิดมาสักกระดาษแต่ะมากกราจะเป็นยี่ห้าพระกูลานสุดบอกคนรตึงดึงดันมาต้องการหยุดย่อนพวกกูลเดินทาบให้สดตรงฝันปากหมุดลงปากไม่มีทางหลุดออกก็แห่งกันอยู่ว่ากูมาจริงลุยไปในโปรเจกต์ที่เก้านี่ยคือมาเรยนยุคปัจจุบันพวกกูพาบินกับความสมดุลของรสชาติให้คุณมาชิมโปรเจกต์ที่สิบก็คือทารีน เฉลิมฉลองเข้ารอบสิบปีทีมงานเรทโทรกับโปรเจกต์ไนโรเทนสองพันยี่สิบแปดเราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ไนโรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะกิววอลเรารับประกันในความมันมานเกิดไปพร้อมกับการสร้างวิตารภาพกับประสบการณ์จะกลายเป็นรางวัลทกิจกรรมก็ไหวชิวจะใบโอกาสให้หายผิวจากกันที่โปรเจกต์ไนโรเทนไปลุยกับพิษหายอยู่มาสื่อโปรเจกต์วันกับเรทโทรโปรเจกต์ทีมอยากให้ทุกคนแฮปฟันเลยมานำเสนอ